สวัสดีครับก๊อฟก๊อฟนะครับวันนี้นะ ก็มีคนอยากจะดูคลิป สลายต้อกระจกนะครับ ผมก็เลยเอามาให้ดูแบบ full stream เลยแบบ เขาเรียกว่าอะไรตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ จริงๆเคสเนี้ยถ้าเกิดเราไม่รีวิดีโอนะครับ หมายถึงว่าไม่เพิ่ม speed นะ ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 9 นาทีกว่าๆนะครับไม่ถึง 10 นาทีด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่ากลัวว่าทุกคนจะเบื่อซะก่อนผมก็เลยเพิ่ม speed ประมาณสัก 3 เท่าให้อยู่แค่ประมาณ 3 นาทีกว่าๆจะได้แบบแป๊บเดียวนะครับ ก็ ลักษณะนี้ครับคนไข้เนี่ยอายุเป็นผู้ชายนะครับอายุประมาณ 48 ปีเท่านั้นเองครับ มาด้วยอาการตามัวแบบมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ก็คือมีคุณหมอท่านหนึ่งนะครับที่รู้จักกันเนี่ยเขาส่งมาเพราะบอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาล แล้วก็ อยากจะสลายต้อกระจกแล้วก็ใส่เลนส์แบบพรีเมียมก็คือเป็นเลนส์ที่สามารถที่จะแก้ค่าสายตาสั้นยาวเอียง ก็คือมองเห็นทุกระยะนะครับคือหลังจากทำไปเนี่ยคนไข้จะสามารถอ่านหนังสือได้ เล่นโทรศัพท์ได้ ขับรถได้นะแล้วก็ดูทีวีอะไรได้ปกติครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งแว่นเลยด้วยซ้ำนะครับ อันนี้คนไข้คนนี้เป็นต้อกระจกแบบสุกนะ ภาษาหมอเขาเรียกต้อกระจกสุก หรือว่าภาษาทางการแพทย์มันก็คือภาวะ mature cataract นะครับนะก็คือ เลนส์ตาปกติครับมันจะเป็นเลนส์ที่ใสๆใช่ไหมครับ เป็นเลนส์ใสธรรมดานะครับ พออายุเยอะขึ้นครับเลนส์ตัวนี้มันก็จะเริ่มมีโปรตีนมีสารต่างๆ เข้าไปสะสม มันก็จะเริ่มขุ่น เริ่มมัว เริ่มเหลืองขึ้น จนสุดท้ายเป็นระยะแบบนี้ครับ ก็คือต้อกระจกที่มันเป็นระยะที่สุกแล้วก็คือเป็นขาวขุ่นไปเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าลักษณะเลนส์ที่มันขุ่นตัวนี้ครับ มันก็จะบังตาเรา คนนี้ก็เลยจะมาด้วยอาการมองไม่เห็นอะไรเลย ก่อนหน้านี้คนไข้อาจจะพอมองเห็นนิดหน่อยได้บ้างนะครับ พอต้อกระจกมันเริ่มสุกมากยิ่งขึ้นเนี่ย มันก็จะค่อยๆมองเห็นน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆจนกระทั่งมองไม่เห็นเลยนะครับ โรคต้อกระจกยังเป็นโรคตาบอดอันดับหนึ่งของประเทศไทยที่รักษาได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างเคสเนี้ยพอหลังจากที่ผมทำเสร็จเนี่ยสลายต้อกระจกเสร็จแล้ว แล้วใส่เลนส์เข้าไปใหม่ คนไข้ก็กลับมามองเห็นได้ทันทีนะครับ ไม่ได้ดมยาสลบนะครับ ระหว่างทำคนไข้ก็พูดคุยได้ปกติ คำถามหลักๆเลย คนจะถามว่าแล้วเจ็บไหมนะครับ ผมมีคลิปก่อนหน้านี้ที่เคยสัมภาษณ์คนไข้ไปแล้วครับ คนไข้หลายๆ คนบางคนก็แทบจะบอกว่าไม่รู้สึกอะไร บางคนก็บอกว่ารู้สึกตึงๆตา บางคนก็บอกว่าเหมือนกับอยู่ในน้ำตกอยู่เป็นประจำนะครับผม แต่ถามว่าความทนทานกับความเจ็บหรือความรู้สึกของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแต่หลายๆ คนที่feedback กลับมาก็จะบอกว่า เสร็จแล้วเหรอหรือทำไวมากแทบจะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเนี่ยครับนะ ปัจจุบันเราก็จะใช้วิธีการฉีดยาชาหรือหยอดยาชาในการทำนะครับ แทบจะไม่ได้มีการดมยาสลบกันเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่ามันใช้ระยะเวลาในการทำนะแป๊บเดียวมากๆนะครับ อันดับต่อไปก็คือว่าการมองเห็นหลังจากที่เราใส่เลนส์ไปนะครับ ปัจจุบันเลนส์ที่เราจะใส่เนี่ย เราสามารถจะ customize หรือหมายความว่าเลือกเลนส์ที่มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์หรือการใช้ชีวิตของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นใกล้กลางไกล การมองเห็นลักษณะแบบ บางคนชอบเล่นโทรศัพท์เยอะมากๆเนี่ยก็จะใช้เลนส์ที่มองไกลเป็นหลัก มองใกล้เป็นหลักนะครับ บางคนที่ไม่ได้ใช้สายตาระยะใกล้เลยเนาะใช้สายตาระยะไกลเป็นธรรมดา ก็จะใช้เลนส์ที่มองไกลเป็นหลักนะครับเนาะปัจจุบันเราเลือกตาม ไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้ชีวิตของเราได้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้ปรับกับคุณภาพชีวิตของเราได้มากที่สุดนะครับ ก็หวังว่าคลิปการสลายต้อกระจกจะทำให้หลายๆ คนที่กลัว อาจจะกลัวน้อยลง หรือเปล่าไม่รู้นะ อาจจะทำให้เข้าใจวิธีการรักษามากขึ้น เพราะว่าต้อกระจกเป็นโรคที่รักษาได้นะครับผมแล้วก็อย่าปล่อยให้คนในบ้านเนี่ยมองไม่เห็นแบบนี้นะครับเนาะ แล้วมันจะเสียโอกาสในการใช้ชีวิตของเราเนาะหรือปัจจุบันเนี่ยไม่จำเป็นต้องรอให้ต้อกระจกมันสุกขนาดนี้ก็เพราะมันทำยากครับ จริง ๆ วิธีนี้เป็นวิธีที่ทำยากนะครับ ถ้าปล่อยให้มันสุกขนาดนี้นะครับ จริงๆ ถ้ามันเริ่มมีการขุ่นมัวมากขึ้นใส่แว่นแล้วมองเห็นไม่ชัด เห็นแสงแตกกระจายกลางคืนบ่อยๆนะครับ หรือว่าอยากจะแก้ไขปัญหาสายตาโดยที่ไม่ต้องใส่แว่นเนี่ย ปัจจุบันก็สามารถทำได้นะครับ ปรึกษาจากศูนย์แพทย์ใกล้บ้านได้นะครับ หรือว่าอยากให้ผมช่วยดูแลนะครับ ก็สามารถทักมาในเพจหรือว่า ในช่องทางต่างๆนะครับ บางทีผมไม่ได้ตอบอาจจะมีช่วยแอดมินช่วยตอบนะครับนะ ก็จะมีที่กรุงเทพนะครับ ที่อุดรแล้วก็ที่หนองคายนะครับผม ไปแล้วครับ